สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาทำกิจกรรมยามบ่ายนะคะ ซึ่งแบบว่าสนุกสนานเชียวนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เที่ยวใกล้ๆแถวบ้านเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นแบบว่าเอ่อมีสวนสัตว์โน่นนี่นั่นฟาร์มโน่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นฟาร์มวัวนะคะทุกคน พอขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำกว้างเลยล่ะ อันนี้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆนานานะคะทำได้หลายอย่างเลยนะคะ เราก็นั่งรถรางชมกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนกยูงสีขาวๆอ่ะขาวล้วนเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะมีกวางด้วย กิจกรรมเขาเยอะดีนะคะทุกคนก็จะมีสัตว์ต่างๆนานาชนิดนะคะ อันนี้ก็คือให้อาหารกวางนะคะ ค่าเข้า สองร้อย บาทแบบว่าเข้ารวมได้หมดเลย มีกิจกรรมเยอะมากทุกคนแบบว่าโอเคเลยล่ะสำหรับแบบว่า ทัศนศึกษาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบว่างานเครียดเราก็มารีแลกซ์ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าม้าลายนะคะ ม้า ม้าแคะสิไม่ใช่ม้าลายม้านะคะ ก็มีม้า ก็จะมีแพะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็แบบว่าให้อาหารแพะวนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นแบบว่านกกระจอกเทศนะคะทุกคน คือกิจกรรมมีเยอะมากแล้วก็จะมีแบบว่าโชว์ โชว์ขี่ม้าอะไรอย่างงี้ด้วยก็ ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ แบบว่าไม่ต้องไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มีกิจกรรมพิเศษอันนี้ก็คือขี่ม้า
ค่อยๆเดินไป
อ่า อยู่ในสวนของเขานั่นแหละค่ะ อันนี้เขาก็แบบว่าแนะนำดีนะคะ คือม้า คือเรามาสามารถแบบทำกิจกรรมขี่ม้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ม้าก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากขี่ม้าแล้วก็มีถ่ายรูปร่วมกับม้าเป็นแบบว่า feel family อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แล้วหลังจากนั้นจ้า เรามาเล่น zipline เลยจ้า นี่คือเส้นทางที่เราจะวิ่ง อ่า ขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ไปแล้วค่ะทุกคน เออกิจกรรมเยอะมากนะคุณนะคะทุกคนในราคา สองร้อย บาทเราถือว่าคุ้มเลยแหละ อันนี้ก็ไปได้เลยนะคะ อยู่ที่ฟาร์มผีสีที่อุดรนะคะ แล้วหลังจากนั้นนู่นข้ามแม่น้ำไปนู่นเลย อันนี้ก็คือข้ามไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนไม่เสียวเลยนะคะทุกคน แต่ว่าสนุกดีแหละ
ที่จะกางแขนกัน
ตรง
อัน
นั่งลง
นี้ใช่ไหมคะ
นี้จะเป็น
นั่งลง
โอเค
ของเราแล้วนะคะอันนี้เราจะแบบว่าโหนสลิงกลับมานะคะทุกคน
เอสเอสเอสหลังเยอะครับเอสหลังนี้อ่านั่นแหละแล้วแขนเรายืดไปอย่างนี้เลยโทรศัพท์นะนั่นแหละครับ
อ๋อ
ยกขาขึ้นนะ
อันนี้จะถ่ายให้ดู
เดี๋ยวห้อยขาไว้ไป
แบบว่า ประมาณนี้ไม่น่ากลัวแบบว่า relax relax สบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชมนกชมไม้ไปตามภาษานะคะ นี่เป็นเส้นทางประมาณนี้เลย ตามแม่น้ำก็ว่ากันไปนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็มีขี่รถไฟปูนๆอีกต่างหากนะคะทุกคน กิจกรรมเยอะจริงๆนะคะทุกคน สนุกสนานกันไปเลยทีเดียว คลิปนี้ไม่มีอะไรหัวเราะทั้งคลิปนะคะ อ่า ตกด้วยม้าลายนะคะ มีม้าลายด้วย แล้วตามด้วยขี่ เอ ที วี